มาถึงโรงแรมที่ สอง ของทริปนี้ค่ะ Hotel Route-inn Aomori Ekimae นะคะ เราพักกัน หนึ่ง คืน คือคืนวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลา ราคาต่อคืนเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เยน มีอาหารเช้าค่ะ เช็คอินบ่ายสาม แล้วก็เช็คเอาท์ สิบโมงเช้านะคะ และที่นี่พิเศษก็คือมีออนเซ็นด้วยค่ะ ที่ตั้งของโรงแรมก็ดีมากเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสถานี Aomori ค่ะ เดินออกจากทางออก East Exit นะคะ ข้ามถนนมาก็ถึงโรงแรมเลยค่ะ และสำหรับใครที่ขับรถมานะคะ ที่นี่ก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ อยู่หลังโรงแรมค่ะ ตอนเรามาถึงที่นี่ก็ประมาณบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะฝากกระเป๋าไว้ก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาเช็คอินตอนเย็นอีกทีนึงค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วน front นะคะ พนักงานน่ารักมากๆเลยค่ะ ห้องพักของเราอยู่ชั้นสองนะคะ ซึ่งจะเป็นชั้นที่มี Facility เนี่ยมารวมกันอยู่ชั้นนี้ค่ะ ลืมบอกไปค่ะ เราจองผ่าน booking dot com นะคะ ที่เราจองมาเนี่ยเป็นห้องเตียงกึ่งใหญ่ปลอดบุหรี่นะคะ layout ของห้องก็จะเหมือนโรงแรม Hotel Jin ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ ทรงลึกๆเหมือนกัน ไม่มีหูจับนะคะ ต้องค่อยๆเกาะขอบอ่างลุกขึ้นมาค่ะ ผู้สูงอายุต้องระวังนิดนึง แชมพูสบู่ครีมนวดก็มีให้เป็นขวดๆนะคะ ส่วนเรื่องการปรับน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยก็ง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ ส่วนน้องชักโครกนี่ก็วางเอียงเช่นกันค่ะ ตามความแคบของห้อง เพิ่มเติมในห้องน้ำนิดนึงนะคะ จะมีกระบอกน้ำไว้แปรงฟัน แล้วก็มีพวกแปรงสีฟันหวีที่โกนหนวดฟองน้ำขัดตัว แต่ว่าไม่มีหมวกคลุมผมให้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กระปุกกระปิกดีค่ะมาดูภายในห้องเล็กๆกันบ้างค่ะ ทางขวานี่ก็เป็นที่แขวนเสื้อผ้านะคะ มีไม้แขวนเสื้อให้ มีรองเท้าแตะใส่ในห้อง แล้วก็ใส่ไปแช่ออนเซ็นของโรงแรมค่ะ ตรงนั้นก็เป็นโต๊ะกับทีวีนะคะ มีกระจกโทรศัพท์โคมไฟค่ะ ถัดมาใต้ทีวีเนี่ยเป็นชุดกระติกน้ำ มีตะเกียง มีถ้วยกาแฟนะคะ มีชาเป็นซองๆให้ด้วยค่ะ ไปดูหน้าต่างกันหน่อยค่ะ เปิดม่านแล้วเจออะไรชุ่มแวบ เจอหลังคาตึกค่ะ ไม่มีวิวสบายตาแบบโรงแรมเมื่อวานนะคะ ปิดดีกว่าค่ะ มีโจรเข้ามา คุณเข้ามาได้ยังไงครับ ตกลงอยู่ที่ไหน
ถ้าไม่ยอมเอ้ยเราจะปั๊ม
<laughs> ควิกรีวิวจบแล้ว ไม่มีอะไรมากมาย เหมือนโรงแรมเมื่อวานนี้ คล้ายๆกัน แปลนก็คล้ายๆกันแต่เหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงเนาะ นิดนึง ตรงนั้นเป็นที่วางกระเป๋า พามาเดินดู Facility ที่มีในโรงแรมนี้กันหน่อยค่ะ โซนตรงนี้เนี่ยเป็นพวกตู้กดน้ำนะคะ ถัดเลยไปข้างในเป็นเครื่องซักผ้าอบผ้าค่ะ แล้วก็มีตู้น้ำเนี่ย ตู้กดน้ำเนี่ยมีหลายตู้ด้วยนะคะ มีที่กดน้ำแข็งด้วย อันนี้ก็ฟรีนะคะ เดินไปข้างในอะค่ะ จะเป็นโซนออนเซ็นนะคะ แยกชายหญิง ซึ่งของผู้หญิงเนี่ยจะมีรหัสเปิดประตูด้วยค่ะ แล้วก็ลงมาที่ชั้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นโซนอาหารเช้า แต่ว่าตอนบ่ายๆค่ำๆอะค่ะ ก็สามารถมานั่งใช้เป็น free space ได้นะคะ ตรงนี้เป็น self cafe นะคะ มีบริการ สอง ช่วงค่ะ ก็คือช่วงเช้าจะเป็นหกโมงครึ่งถึงสิบโมงนะคะ ช่วงบ่ายก็จะเป็นบ่ายสามถึงสี่ทุ่มค่ะ ชอบโรงแรมที่มีพื้นที่แบบนี้ไว้ให้เราสามารถนำอาหารเข้ามานั่งกินได้ตอนเย็นๆค่ำๆนะคะ
เราจะมาเอาของแล้วนะ ได้แล้วฮะ สิ่งที่หายไปนั่นก็คือ เอส ดี card จากกล้องตัวนี้แหละ <laughs> ถ่ายไป สามสี่ วันแรกหายหมดเลย ถ้าหายนะ แต่เขาก็หาเจอ ถามว่าหาเจอที่ไหนก็คือ มันกระเด็นไปอยู่ใน information book ว่ะ โคตรงงเลย กระเด็นไปได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอบคุณมากนะคะ โดโม อาริกาโตโกไซมัสนะคะ นี่น้องอยู่ในนี้อยู่ในซองนี้เก็บไว้อย่างดี ขอขอบพระคุณยิ่งนะคะ thank you.
เอาละค่ะ ขอมาสรุปอวยยศโรงแรมนี้สักหน่อยนะคะ location ดีมากๆเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟ เจ อาร์ Aomori นะคะ เดินข้ามถนนก็ถึงเลยค่ะ ส่วนห้องพักเนี่ยก็มาตรฐาน Business Hotel นะคะ ส่วนเรื่องอาหารเช้าเนี่ยแทบจำไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอโทษจริงๆเลยค่ะ เอส ดี card หายนะคะ ก็เลยไม่มีอารมณ์กินเลยค่ะ สำหรับการต้อนรับเนี่ยพนักงานก็ช่วยเหลือดีสุดๆเลยนะคะ เรื่องของหายเนี่ยคุณแม่บ้านก็สามารถหาจนเจอได้ค่ะ อยากจะขอแนะนำแรงๆเลยนะคะสำหรับสายประหยัดนะคะ ชอบ Business Hotel นะคะ ก็เป็นห้องเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เรื่องการกางกระเป๋านี่ก็ไม่เป็นประเด็นสำหรับเรานะคะ ก็สบายๆค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ กับรีวิวถัดไป สวัสดีค่ะ